กราบสวัสดีครับพบกับเซียนเต่าเขย่าเวกัสเทคนิคบาคาร่านะครับช่องที่พาทุกท่านไปเรียนรู้จากเขาไพ่ต่างๆเทคนิคต่างๆนะครับผมใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเซียนเต่าเขย่าเวกัสกันไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มนำเล่นนะครับเซียนเต่าก็มีให้นะครับเพื่อนๆเข้ามาตามกันได้นะก็นำเล่นทุกวันนะครับผมก็ อยู่ที่ลิงก์ปักหมุดตรงคอมเมนต์เลยนะครับเพื่อนๆสามารถสมัครสมาชิกฟรีนะครับแล้วก็ขอเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับเพื่อนๆนะฝากกันไว้ด้วยนะครับ ใครที่อยากมาเจอเซียนเต่าในกลุ่มนะครับผมวันนี้ก็มากับทุน299 บาทนะครับห้องที่เราเลือกมาก็ มีหลากหลายเขาไพ่เลยนะครับทั้งปิงปอง321แล้วก็มังกรนะครับส่วนมากที่เห็นเยอะๆก็จะเป็น3ตัดนะครับแล้วไม้นี้ก็ เซียนเต่าขอเล่นที่321นะครับเพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับตรงเขาไพ่หลักนะครับก่อนหน้านั้นถ้าเราสังเกตดูนะครับตรง ช่องตรงกลางเลยนะครับที่เป็นเขาไพ่หลักนะส่วนด้านล่างเป็นเขาไพ่3เกินนะครับจะมีตัวโปร่งตัวทึบแล้วก็ตัวไม้ขีดนะครับส่วน ซ้ายมือจะเป็น มองซ้ายแล้วแทงนะครับผม
Okay.
มา เฮ้ย สวยแล้วไม่มีแต้ม ไม่มีแต้ม ขอ2ก็ยิ่งดี2เอ้ย8หลังครับผม สวยๆเลยครับไม้นี้8หลังครับผม8หลัง มา เปลี่ยน dealer ซะด้วย เพิ่งเข้ามาเล่นนะ หลายช่วงมันเปลี่ยน dealer พอดีนะครับ จะไปจบที่เท่าไหร่นะจากทุน299นะครับตอนนี้ก็ได้กำไรมาเท่านึงนะครับผมตอนนี้มี583บาทแล้วนะครับผม ตัวโปร่งเป็นปิงปองนะครับส่วนตัวทึบก็ เป็นทั้ง3ตัด2ตัดไปเรื่อยนะครับ มาไม้นี้ เซียนเต่าก็เลือก แทงไปที่แดงนะ ซื้อใจ2ตัด มา ซื้อใจ2ตัดคู่ มา โอ้โห7แต้ม เอ้ยอยากได้โอ้โหเฮีย7ออก4ใบจะบ้า กูจะบ้าเลยนะ7ออก4ใบโอ้โห มา2ตัดคู่สวยๆตัวโปร่งนะครับเป็นปิงปองอยู่นะครับ
Okay.
ไป มา ทบแดงไปเลยนะครับไม้นี้เซียนเต่าขอวัดที่3ตัดนะ เซียนเต่าขอวัดที่3ตัดนะไม้นี้ถ้าไม้นี้ถูกก็3ไม้ติดเลยนะครับเพื่อน สวยๆ5แต้มได้ไพ่คู่ด้วยนะ ไพ่คู่ออกบ่อยจัดสวยที่คำโป่มนะครับไม้นี้ ไพ่คู่ออกเยอะจัดนะครับห้องนี้ทั้งคู่ทั้งเสมอนะ ห้องนี้ถ้าเราดูจากสถิตินะครับ ก็ห้องไหนถ้าเกิดเราเข้าไปเล่นแล้วเสมอไม่ออก ไพ่คู่ออกน้อยมากเราก็ไม่ต้องไปลงพวก คู่เสมอก็ได้นะครับจะได้ไม่เสียเงินฟรีนะครับก็เลือกลงตัวที่ห้องมันออกบ่อยๆนะครับจะได้มีลุ้นโบนัสกันเยอะๆนะครับอันนี้เซียนเต่าขอบอกไว้เลยนะไม้นี้เซียนเต่าก็ตัดมาที่น้ำเงินนะครับ ทบ ปกติถ้าเดินเงินปกติก็จะไม้ละ500นะครับ
Okay.
มาไม้นี้มั่นใจสวยดีครับป๊อก9โอ้โห4ไม้ติดแล้วนะเพื่อน อะไรจะแม่นขนาดนี้นะ4ไม้ติด ขอให้มันเป็น3 2 3 2เลยเถอะถ้า3 2 3 2นี่ สวยมากเลยนะครับเพื่อนตรงนี้ กำไรมา 3,000 นิดๆแล้วนะครับเพื่อนอ่ะไม้นี้ เซียนเต่าก็เลือกไหลน้ำเงินไปตามเขาไพ่หลักนะครับผม3 2 3 2แบบนี้ ก็ถือว่า แบบนี้แสดงว่า เราเข้ามาถูกช่วงถูกจังหวะนะครับถ้าเราเข้ามาก่อนหน้านั้น อาจจะเสียก็ได้นะครับเพราะว่าเขาไพ่ค่อนข้างสวิงมากเลยนะ ป๊อกเก้าอีกไหม โอ้โห หน้าตาซ้อนว่ะ5ไม้ซ้อนว่ะ เอาเรื่องอยู่นะครับ5ไม้ซ้อนตรงนี้ ตอนนี้กูพุ่งเกินมึงเชื่อมึงหยุดกูทีดิ โอ้โห เซียนเต่ามาแรงครับ วันนี้5ไม้รวดมา ไม้นี้ก็ทบแดงไปเลยนะครับ เซียนเต่ามั่นใจจัด3 2 3 2กำไรอีกนิดหน่อยก็น่าจะพอแล้วนะครับเพื่อนๆนะก็ค่อนข้างถ้าไม้นี้ถูกก็กำไรก็เยอะพอสมควรแล้วนะครับเพื่อน เราสามารถเลือกจุดได้นะครับจะเอากำไร5เท่าหรือ10เท่านะ
Okay.
เฮ้ยเสมอไหมนี่ โอ้โหเสมอ6แต่ยังดีนะได้สร้างเสมอคู่นะครับ สวยดี 1,700นะครับเสมอคู่ดีนะไม้นี้ลงที่100บาทนะครับ ห้องไหนออกบ่อยมันก็จะมีสิทธิ์ได้ไพ่คู่ได้เสมอบ่อยแบบนี้นะครับจะได้ไม่เสียเปล่านะ มา ไม้นี้ก็มั่นใจอีกทบไปที่แดงเลยนะครับเพื่อนนะ เซียนเต่าบอกเลยมารอบนี้วัดทุกไม้บอกเลยวัดทุกไม้ เอาดี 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 ขอวัดทุกไม้ มาป๊อกแปดสวย ให้คู่ไหม โอ้โหไม่ให้คู่อ่ะ จบจบจบไม่มีจั่วเฮ้ยมันจะจั่วอะไร เอาเรื่องนะครับตรงนี้ ถูก ไม่มีผิดสักไม้เลยนะครับทุน299นะเพื่อน กำไรมา10,098 บาทนะครับคุ้มสุดๆเลยนะครับเพื่อนโอ้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเซียนเต่าเขย่าเวกัสเทคนิคบาคาร่าด้วยนะครับผมส่วนใครที่อยากได้เทคนิคเพิ่มเติมนะครับก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับที่ลิงก์ปักหมุดตรงคอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็สมัครเสร็จแล้วก็ขอเข้ากลุ่ม VIP ได้เลยนะครับเซียนเต่านำเล่นอยู่ที่นั่นนะครับผมฝากกันไว้ด้วยสำหรับวันนี้เซียนเต่าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ